สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้อง มาแล้วนะครับผมเลขหลวงปู่อุบลนะครับผมพี่น้องหรือว่าปู่สามศูนย์สามนะครับผมพี่น้อง ปู่สามศูนย์สามก็ให้เลขมาแล้วนะครับผมในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับผมพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมหลังงวดก้อนนะครับผมปู่ไก่เขาเต็มๆนะครับผมพี่น้อง ให้มา ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผมพี่น้องก็เขาของปูนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขสามตัวปูก็ให้มานะครับผมสี่ศูนย์สามนะครับผมพี่น้องแล้วก็สามศูนย์สามนะครับผมก็เขาเต็มๆของปูนะครับผมเนาะงวดนี้แอดมินเลยโทรมาตามต่อนะครับผมเนาะกับเลขปูอุบลนะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องแอดมินก็จะมาแบ่งปันพีนะครับผมแบ่งปันน้องนะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะเพื่อสีมีโชคมีลาภนะครับผมรุ่นต่อปีใหม่นะครับผมเนาะรุ่นต่องวดนะครับกับเลขปูอุบลนะครับแอดมินก็มีแต่ความหักพี่หักน้องเด้อนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องก็มาชมเมืองว่านะครับผมเลขปูอุบลที่ถืออกถือใจพี่น้องบอนะครับผมในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับผมพี่น้อง เลขที่ปูให้มานะครับผมพี่น้องเป็นเลขสี่เจ็ดสองนะครับผมพี่น้อง แล้วก็เก้าเจ็ดหกนะครับผมพี่น้อง สี่เจ็ดสองกับเก้าเจ็ดหกคือเลขเด่นเด้อนะครับผมเนาะปูว่าเน้นย้ำว่าเลขเด่นนะครับผมเนาะสำหรับเลขล่องนะครับผมให้มานะครับผมเนาะหกชุดนะครับผมสามคู่นะครับ ขอไปพี่น้องหกคู่นะครับเนาะสี่เจ็ดหกนะครับผมพี่น้อง สองสี่สองนะครับผมพี่น้อง สี่สองหกนะครับผมเก้าเจ็ดหก สามเจ็ดสอง สามเจ็ดหก คือเลขล่องเด้อนะครับผมพี่น้องปูให้มาล่องไว้กันไว้นะพี่น้องเนาะสำหรับเลขล่างนะครับผมพี่น้องให้มาแปดสอง แปดเก้านะครับพี่น้อง สามแปดแล้วก็สามเก้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หกห้าแปดหก ที่วงกลมไว้สามแปด สามเก้า หกห้าคือเลขเด่นเด้อนะครับผมพี่น้องปูเน้นย้ำมานะครับผมเนาะเด่นสามคู่แล้วก็ล่องไว้สามคู่นะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขปูสามศูนย์สามแอดมินก็ได้ตามต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินก็มีแต่ความหักพี่หักมองนะครับผมเลขเด็ดดังๆแอดมินก็ตามให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่สนใจนะครับผมเนาะก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ บ่ว่ากันนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่สนใจกับเลขปูสามศูนย์สาม นะครับผมเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผมเนาะแอดมินก็เน้นย้ำนะครับพี่น้องเนาะ นะครับให้สนับสนุนนะครับผมเนาะให้พี่น้องนะครับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเนาะเพื่อสิมีโชครางวัลในนะครับผม ครับผมพี่น้องก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมแล้วนะครับผมก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามนะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนแอดมินในเด้อนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดตัวเลขดังๆคลิปดีๆต่อไปนะพี่น้องเนาะแอดมินสิมานำเสนอเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ